กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี
มาริซาคลินิก Miracle Life Miracle Face
ผมสวยด้วย Harris ผมสวยวันนี้ที่ Line @Harris Shopee และ EVEANDBOY ทุกสาขา ผมสวยด้วย Harris
เนตเฉลียง อะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ตอนนี้แหนนะจ๊ะมาเนเฉลียงอะไรจ๊ะที่ River City Bangkok ค่ะ ซึ่งมีนิทรรศการมากมายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแหนนะจ๊ะจะพาไปกรุบกริบกรุบกริบกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ซึ่งรู้เรื่องราวของ River City Bangkok ดีที่สุดค่ะ แหนนะจ๊ะมาอยู่นี่เลยค่ะ คุณลินดานะคะ ซึ่งเป็น MD ของ River City Bangkok นะคะ
สวัสดีค่ะคุณแนน
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าใครจะมาดูภาพศิลปะมาเสพศิลปะ มาดูนิทรรศการของคนไทยนะคะ ที่มีนิทรรศการสวยๆมาซึ่งล่าสุดก็เพิ่งมีไปของคุณอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ของคุณพัฒภาหายุนค่ะ
ของคุณยุ่นนะคะ
ค่ะ Venice in the Shell ค่ะ
โอ้โห สวยงามมาก ซึ่งสามารถที่จะไปลงภาพใน IG ได้สวยงามนะคะก็ต้องมาที่
ใช่ค่ะ
River City Bangkok นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณลินดาเล่าเรื่องว่าสมัยก่อนนี่นะคะก่อนที่เขาจะวาดรูปออกมาเนี่ยเขาวาดกันยังไง
อืม
มาอยู่ที่นี่เลยนะคะเนี่ยกรุงปารีสนะคะ เพราะตอนนี้เราไปไม่ได้ ในถนนกรุงปารีสนี้มีศิลปะที่งดงามอย่างไรบ้างคะ
ค่ะตรงศตวรรษ19นะคะก็คือกลุ่มหนึ่งที่เรียกตรงนี้เราเรียก
ค่ะ
Impressionist
ค่ะ
เป็นกลุ่มใหม่ศิลปินใหม่นะคะเขาก็มีวิธีที่ วาดรูปใหม่ก็คือเขาไปข้างนอกไปใช้แสงธรรมชาติจะต่างกับของอดีตซึ่งจะวาดอยู่ในสตูดิโอเท่านั้นก็เลย
อดีตคือแบบเอาคนมาตั้งมาวาดประผลมงผลไม้ไม่
ใช่ใช่ใช่ indoor ทั้งหมดเลย
อันนี้ outdoor เรียกว่าตาใครตาคนนั้น
ใช่ค่ะ
หัวขบถแห่งโลกศิลปะ ก็คือพวก conservative
ค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นพวกที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉันเดินก็ฉันต้องเดินอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้าเดินผิดที่เธอผิด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มัน
ค่ะกลุ่ม Academy ตรงนั้นคือเป็นอย่างนี้นะคะกลุ่มนี้เขา
อ๋อเป็นอย่างนี้
conservative มากทำให้ศิลปินเขาไม่มี room ที่จะแบบเปลี่ยนแปลง่อยากจะใช้สไตล์ใหม่ก็ไม่ได้นะคะถูกวิจารณ์คือใช่
ใช ค่ะ ถูกวิจารณ์ คือทำอะไรผิดผิดไปหมด
เขาไม่ให้โชว์เลยค่ะเขาไม่ให้โชว์
ไม่ให้โชว์
งานผลงานของกลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้ก็เลยไปจัดการเองข้างนอก
เออไม่เป็นไร
นะคะ
เธอไม่รับฉัน ฉันทำฉันเอง แล้วออกมาปัง
ค่ะ
ทุกคนฮือฮาเป็นรูปภาพแบบไหนคะ
รูปภาพที่เขาไปวาดที่ข้างนอกค่ะนอกสถานที่ที่เมื่อกี้บอกค่ะที่ใช้แสงธรรมชาตินะคะไปข้างนอกเลยไม่ได้อยู่ในสตูดิโอไม่ได้
อ๋อที่บอก สถานที่อ๋อ พวกนี้คนอยู่ใน
indoor เลยค่ะ กลุ่มนี้ก็เลยโอเค Academy ไม่ให้โชว์ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เขาก็ไปประชุมกันที่คาเฟ่กระบัวนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็คุยกันว่าจะทำยังไงทำให้มีจะ exhibition ได้
อืม
แล้วตอนนั้นก็มีคุณใจดีคนหนึ่งชื่อคุณนาดานะคะเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจัดให้
เออ
ก็เลยไปจัดเลยสถานที่ใช่ไปจัดที่
สถานที่เขา
Art Gallery นี้นะคะแต่จริงๆอ่ะงานออกมานะคะถูกวิจารณ์ใหญ่เลยสื่อมวลชนก็
อ่า สื่อ
วิจารณ์ด้วย
ไม่เคยเห็น
ไม่ชอบไม่เอาเขาไม่ยอมรับที่ดีก็คือเขาสู้ต่อใช่ใช่
ไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นนี้ก็เกิดเป็น นิทรรศการขึ้นมาเรียกว่าศิลปะ
Impressionist
Impressionist นะคะ
ใช่ค่ะ ก็มีสื่อมวลชนคนหนึ่งนะคะเขาก็วิจารณ์ว่าอันนี้มันไม่ใช่รูปแท้จริงหรอกอันนี้แค่ใช้
ค่ะ
impression ของตัวเองไปว่า
อื
โมเน่ฟังแล้วก็เอ๊ะทุกคนก็เรียก
ม คิดว่า dream เป็น dream
impression impression ก็เลยติดกับรูปนี้เลยค่ะที่เรียก impression sunrise ของโมเน่นะคะสื่อมวลชนเขาบอกว่ายูก็แค่ใช้ impression ของตัวเองไปวาดรูปแค่นั้น
แล้วทำไมมันถึงประทับใจอะคะเพราะมาจากไหน เป็นรูปวิวธรรมดาเอง
วิวธรรมดาแต่มันต่างกับวิธีที่เขาวาดเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
นี่ไงคะทำไมทุกคนถึงยอมรับกันเออทำไม
มัน เดี๋ ยวมี story เล่าต่อค่ะ
ตื่นเต้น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 ยังไงคะยังไงคะตื่นเต้นค่ะ
<laughs> ค่ะ จริงๆอะโชว์ที่ปารีสอะก็ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จนะคะก็ยังถูกวิจารณ์เหมือนกันในสังคมที่ปารีสแล้วก็อีกอย่างก็คือเขาใช้ subject อะคุณธรรมดาเข้าไปในรูปคือเมื่อก่อนตอนนั้นเขาจะไม่ได้ทำอย่างนี้
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะคนมีชื่อเสียงและต้องมาวาดแต่ว่า
ใช่ค่ะ
สมัยใหม่ของ
Impressionist
Impressionist เนี่ยคือว่า
เข้าไปว่าคุณธรรมดาใช่
ธรรมชาติเลย อะไรก็ได้ชาวประมงตกปลาแม่นงแม่น้ำเด็กเต้นบัลเล่ต์เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละอันเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะไลฟ์สไตล์
อย่างนี้อย่างนี้ไปนั่งปิกนิกทานข้าวกันต่างๆนานาใช่ไหมคะ
ค่ะ พิกนิกเห็นไหมก็มีผู้หญิงที่ไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากับผู้ชายสองคนอย่างเงี้ย
โอ้ อันนี้เป็นอะไรที่เป็นความลับ top secret นะคะเขากินข้าวกันยังไงไม่ทราบฝ่ายชายเสื้อผ้าเต็มหมดเลยฝ่ายหญิงร่อนจ้อนทั้งตัวไม่มีอะไรเลย
วันนี้ที่ Impressionist นะคะเราโชว์ศิลปินที่ชื่อดังๆเลยนะคะในยุค Impressionist คือมีโมเน่แน่นอนที่ต้องแล้วก็มีเดกา มีเรนวาเวนโกซูรัตเฮนรี่รูโซที่พี่วันนี้ใส่ชุดเหมือนเฮนรี่รูโซมาเลย
เห็นไหมมาเลยอันนี้ของใครนะคะของใครนะคะ
นะคะกอร์แกนซา อันนี้เฮนรี่รูโซค่ะ
เห็นไหมคะวันนี้แต่งมาเป็นสิงสาเป็น
ใช่
ซูเลยค่ะ
เชื่อไหมอ่ะคุณนี่เขาไม่เคยเห็นป่าในชีวิตเขานะไม่เคยไปที่
อ๋อเหรอฮะ
ป่าแบบ forest อ่ะแต่เขาวาดรูปอย่างนั้นออกมาได้เขาแค่เห็นสวน
แต่เขาก็ต้องรู้ว่า มันต้องมีผู้หญิงสวย
botanical garden
ที่อยู่ข้างหลังของแหนนะจ๊ะก็คือแวนโก๊ะกับโกแกง
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นอะไรกันคะเป็นเพื่อนสนิทกันหรือเปล่าคะ
ก็ เพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิทกันมีช่วงหนึ่งที่เขาก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ไปทำงานด้วยกันแต่เสร็จแล้วก็ทะเลาะกันอ่ะน่าจะเป็นศิลปินนะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
artist มีอารมณ์แต่ละคนมีอารมณ์นะคะแล้วก็ทะเลาะกันหลังจากทะเลาะกันเวนก็ไปตัดหูของเขาอ่ะ
ศิลปิน ตัดหูใครอะ
เวนก็ตัดหูของตัวเองค่ะ
ทำไมอะ
เขาโมโหมากไม่รู้เขา emotional แล้วก็
อ้าวแล้วเขาก็ฟังได้ข้างเดียวสิ
เขามี depression ด้วยเขามี depression ด้วย
ว่าหูก็มีข้างเดียวเหรอคะ เหรอจริงๆหรือเปล่าแต่ที่เพิ่งรู้นะคะไม่รู้เลยว่าแวนโก๊ะมี
<laughs> ค่ะ เขาทะเลาะกันไง
เรื่องราวเรื่องซึ้งเป็นยังไงก็ต้องไปตามหาอ่านนั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยังไงนะคะ
ค่ะ
ทุกรูปรูปที่สวยมากรูปที่แบบ มีชื่อเสียงมาก
Starry Night Starry Night ใช่ค่ะก็ชื่อ
Starry Night ใช่ไหมคะ
ดังมากดังมากนะคะ
รูปนี้ดังมากส่วนภาพหลังของโกแกงที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยเราจะไม่ค่อยเคยเห็นนะภาพนี้
ค่ะ
เขาเรียกว่า super surprise ค่ะเพราะว่ามันช่างมหัศจรรย์และอัศจรรย์อะไรอย่างนี้
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานนะคะของโมเน่นะคะลิลี่การ์เด้นที่อยู่เยอรมนีตอนนี้ไปฝรั่งเศสไม่ได้ไงก็มาที่นี่เลย
นี่แล้วกันนะคะมาที่นี่ค่ะสวยงามโอ้โหนี่ดูนกบิน โอ้มันช่างมีความสุขเหลือเกินน่ะ
ค่ะ
มันล่องลอยเหมือนอยู่ในอวกาศสวยมากมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้ของมาเน่เรายังอยู่ตรงกลางได้เลยค่ะจะเต้นอยู่ในนี้ก็ได้นะคะ
คือแต่ละโชว์เนี่ยเราก็จะมีเป็นเหมือนกับที่ระลึกเหมือนเมืองนอกเลยเวลาไป museum เราก็จะมีขายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยของที่ให้เลือกมีเยอะมากอยู่ชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่ เมืองนอกเลย ใช่ ใช่ค่ะ Gallery Shop ของเรา
ไปชี้ห่อชี้ห่อเลยค่ะ
อันนี้ก็คือให้ลูกค้าถ่ายเป็นของที่ระลึกวันนี้ชุดของพี่เนส
โอ้ยเหมือนกันเล ย นี่วันนี้พี่แหนนะจ๊ะมาอยู่ตรงนี้เลยเหมือนมานี่เลยเหมือนกับเนาะเราอยู่ใน
รูโซ
รูปภาพเลยนะจ๊ะ มาดูเลยคริสตัล ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็น หายากมาก
หายากมากเลยค่ะอันนี้ก็
มันเป็นที่หินสะสมนะคะ
ใช่ค่ะมาจากประเทศอุรุกวัยนะคะ
ค่ะ
curator คนนี้เขาก็สะสมมา 15 ปีแล้วนะคะทุกชิ้นที่อยู่ในนี้นะคะเราขาย
ขายไปประดับบ้านเป็นมงคลชีวิตและของพวกนี้จะหาไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าการสะสมนี่ก็สะสมมานานมันจะเป็นอย่างนี้โอ
ใช่ค่ะ มาจากบราซิลแล้วก็ตู้ที่เขาใช้ที่ข้างล่างตู้ไม้นะคะเป็นของอังกฤษที่มาจากศตวรรษ17
้ ขายทั้งตู้เลยยกไปเลย
รวมขายทั้งตู้ทั้งหินค่ะ
เป็นฟอสซิลได้นะ
ค่ะก็คือ mineral เป็น
อ๋อ mineral
mineral นะคะ
เป็น mineral นะคะอ๋อ
ใช่คริสตัลเป็น mineral อย่างหนึ่งสวยมาก
ตอนนี้ธรรมชาติไปเลยเหรอคะ
ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาตินี่สิ่งอัศจรรย์มากเลยเนาะ
ค่ะ
สวยงามมากเลยอ่ะ
เนี่ย อันนี้ใหญ่มากเลยไหม
คริสตัลใหญ่มาก
ค่ะ
คริสตัลใช่ไหมคะ
quartz ใหญ่เป็นคริสตัลใช่ไหม quartz มาจากอาร์คันซอที่อเมริกาเนี่ยสวยมากเลย
ควอต ค่ะ แล้วอันนี้คือแบบราคาประมาณเท่าไหร่คะอันนี้พูดเลยค่ะ
อันนี้น่าจะประมาณ2 ล้านกว่าค่ะ
กี่ล้านนะคะ
2 ล้านกว่า
น้อยน้อย2 ล้านกว่า
เนาะใช่น่าจะรีบซื้อเลยนะ
คุณ ขอโทษนะคะคุณทุกวันนี้ก็ได้กันเป็นสิบสิบล้านต่อวันแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เปลี่ยนสีได้อีก
ใช่ใช้ไฟ UV ส่งนะคะก็จะเปลี่ยนสีจากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพู
โอ้
อันนี้เหมือนบัวไหมคะเหมือนบัว
ดอกบัวค่ะ
ดอกบัว
บัวตูม
ค่ะคุณจิงก็บอกว่าเหมือนสปริงแบมบู
บัว อ๋อค่ะ
หน่อไม้ใช่ไหม
หน่อไม้ก็เหมือนนะคะ
หน่อไม้ก็เหมือนนะคะ
ค่ะ และก็ทางนี้ทาง River City ของ Bangkok เนี่ย สนับสนุนศิลปิน เมืองนอกก็มีเมืองไทยก็ไม่ได้ทิ้งงานศิลปะสวยๆมาดูชมได้ดูสิคะนี่ดอกดาหลานี่ลอยมาเลยพูดถึงดอกดาหลา เคยกิน
Ginger
ยำดอกดาหลาไหม
ไม่เคยทาน
ดอกดาหลานี่ยำอร่อยมาก เป็นดอกไม้ที่อร่อยมากคือยำดอกดาหลา
อ๋อ
อันนี้ก็มาชมได้นะคะชื่ออะไรนะคะร้านแกลเลอรี่
Ginger
ฮัจิงเจอร์โอเค
Toast Ginger ใน area ของ Air ของ River City ค่ะ Air ก็คือ Artist in Residence
นี่มันก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะคุณชื่ออะไรนะคะ
ชื่อชลัดครับ
คุณชลัดนะคะจะเป็นงานแนวไหนคะ
ก็คือว่าเป็นงานแนวนามธรรมหรือ abstract เนี่ยแต่ว่าใช้เรื่องของการนั่งกรรมฐานหรือสมาธิเนี่ยเข้าไปบวกกับงานนามธรรม เพื่อให้ความหมายของมันเนี่ยลึกซึ้งขึ้น
อ
แล้วก็สามารถเสพได้ด้วยอารมณ์ของมันนอกเหนือจากการใช้สัญลักษณ์ในการศิลปะทั่วไปนะครับ
ื ม สีแรงดีเนาะ
ครับ
สวยนะ
เพราะว่า
ก็ตอนนี้ถ้าเกิด จะมาสามารถมาชี้หอได้ก็ต้องเป็นที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่นี่ที่เดียวชื่อร้านอะไรนะคะร้าน มีชื่อ
956 Contemporary Art ครับ
956นี่คือหวยงวดนี้นะคะ
ออกมาหลายงวดแล้วนะครับ
เหรอจริงหรือเปล่าอุ้ยตายแล้วต้องแทงเลยนะคะถ้าใคร
จริงครับ
โอ้โห
ชอบน้องหมานะคะ นี่เลยค่ะถ้าใครชอบน้องหมามาชี้หอได้เลยนะคะนี่น่าเอ็นดูทุกอย่างเลยค่ะอันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
แกลลี่ฮอปครับ
อันนี้คือวาดภาพเหมือน
ครับ
เน้นภาพอะไรอ่ะมีภาพเซ็กซี่ด้วยนะคะ
ห้องนี้จะอยู่กัน3คนนะครับก็เป็นแบบรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ดูสิคะมีจักรเย็บด้วยนะคะมันเย็บอะไรคะเนี่ยเย็บผ้า
ก็พอดี ที่นี่สุนิสาเป็นศิลปินที่ทำงานเย็บผ้าอย่างเดียวเลยครับใช้การปักจักรเพราะว่าเขาจะใช้สีจากเส้นด้ายอย่างเดียวเลย
อ๋อเหรอคะ อ๋อ ไอ้นี่ใช่ไหมคะลูก
วันนี้เขาไม่ได้มาใช่ใช่อันนี้ของเขาแล้วก็มีกระต่ายด้วยค่ะน่ารักมาก
ใช่ครับ
อ๋อสิคะมีเป็นขนเลยอ่ะเอ็นดู
ใช่น่ารักมาก
น่ารักมาก
สวัสดี
อันนี้ก็สวยมากเลยนะคะนี่
อันนี้ของ
ครับผมของผมเองครับ
คุณอะไรคะ
ชื่อพระนายครับผม
คุณพระนายโอ้
ครับผม
หมดเลยสีแรงมาก
ของผมก็ จะ ลักษณะก็จะใช้ใบหน้าเป็นสื่อเหมือนว่าเรากำลังสื่อสารกันกับรูปภาพอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าแต่ละชิ้นงานก็จะมีสื่อความหมายแต่ละอย่างแตกต่างกันไป
อืม ดวงตานะดวงตาคุณเน้นเรื่องดวงตาจริงแล้วงานศิลปะเนี่ย
อ่าใช่ครับ
มัน เหมือนกับที่เราดูในห้อง Impressionist เมื่อกี้ทั้งแวนโกะเอ่ยทั้งโกแกนเอ่ยแล้วใครๆเอ่ยเนี่ย เหมือนเป็น งานศิลป์ที่สำเร็จรูป
ค่ะ
ที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว แต่ว่าศิลปินของคนไทยเราก็ไม่ยิ่งหย่อนทุกคนมีฝีมือทุกคนมีแนวทางของตัวเองหมด ทุกคนมีชีวิตที่จะขีดเป็นเส้นของตัวเอง
ค่ะ
เพราะในการวาดเนี่ยในสมองของเราเนี่ยมันไม่มีใครมาก๊อปปี้เราได้หรอก
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ก๊อปปี้ใครเลยเราชอบอะไร เราก็วาดออกมาตามนั้น พี่จะเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Gallery Shop นะคะของ
ค่ะ
River City Bangkok ซึ่งเป็นอยู่ชั้นหนึ่งใกล้ๆ
ทาง เข้า
main entrance ทางเข้าเลยนะคะก็คือที่นี่ก็จะขายของที่ระลึกของงานศิลปะของแต่ละงานข้างบนที่ชั้น2นะคะ
ค่ะ ข้างบน มาชี้ห่อชี้ห่อก็ได้ค่ะชี้แล้วห่อไปเลยค่ะห่อไปเลยค่ะ
ชี้หอเลยค่ะใช่ค่ะมีหลากหลายมากเลยมีทั้งหนังสือเสื้อผ้านะคะ
วันนี้ได้มาอยู่ณตรงนี้รู้สึกว่า เออชีวิตเราเริ่มมีทางจะปล่อยวางแล้ว
ดีนะคะดีนะฟังแล้วดีใจมากเลยค่ะ
ปล่อยวางแล้วจริงๆค่ะมันคือความสงบจริงๆมันคือความนิ่งและสำคัญที่สุดนะคะถ้าบางคนตอนเนี้ยอยากจะมาเช็คอินที่สวยๆ มาถ่ายรูปได้
ตามข่าวสารนะคะที่เว็บไซต์ rivercitybangkok.com นะคะในนั้นนะก็จะมีเทศกาลมี schedule ทั้งหมดที่นี่มีหนังมีดู movie คือฟังคอนเสิร์ตเทศกาลมีทุกอย่างค่ะในนั้นก็จะ ติดตามข้อมูลตรงนั้นนะคะ
อะไรกันที่มีความสุขอะค่ะเสพศิลปะเรามาเสพด้วยกันที่นี่ค่ะ River City Bangkok
แม้ไม่ติสก็มากรีซกันได้ เสพศิลป์กันในบรรยากาศเย็นๆ ชุ่มฉ่ำหัวใจกับ The Impressionist ที่เหมือนจำลองปารีสมาอยู่ใกล้ๆ และงานอาร์ตฝีมือคนไทย River City Bangkok จัดให้เนสเฉลียงกันได้ทุกวันเลยนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กุบกีกุบกีกับแหนละจ๊ะกุบกีกุบกีกับแหนละจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกทุกสัปดาห์ก็กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ